เอ้ยน้อง วันนี้พี่มีอะไรแนะนำ น้ำพริกอันนี้น้อง กินหรอยอย่างแรงเลย น้ำพริกเจ๊เล็ก น้ำพริกปูม้า มีปูม้าล้วนๆ เลยน้อง โอ้ย ยาแล้วกินหรอย ของเขากินกับข้าว ซาวข้าวน้อง สุดยอดปานนี้เลย นี่เห็นไหม น้ำพริก อัยยา พี่บอกตรงๆ เลย พี่ไม่เคยโฆษณาใครที่ว่ากินหรอยปานนี้เลย จริงๆ น้อง น้ำพริกตัวนี้เป็น น้ำลายย้อย น้ำพริกตัวนี้เป็นน้ำพริกที่ว่ากินหรอยมากน้อง ความหอมของไข่ปูม้า ความหอมของเนื้อปูม้าน้อง แล้วกินหรอยน้องเลย พอสั่งมาถึงแกะปกกินได้เลยน้อง นะน้องนะ กินหรอยมากๆ เลย พี่โฆษณามาหลายตัวน้อง จริงๆ เลย พี่ไม่เคยโฆษณาอะไรที่ว่าน้ำพริกอะไรที่ว่ากินหรอยปานนี้น้อง มีไข่ปูม้าน้อง เห็นไหม ความหอมของไข่ปูม้าเลยนี่ ความหอมของไข่ปูม้าเลย อย่า ยอมรับเลย เขาทำแบบฝีมือแบบให้ 100% เลยอ่ะ จริงๆ น้อง สั่งได้เลย ใครสั่งนะน้องนะ สั่งไปที่เพจนี้ข้างบนได้เลยนะน้องนะ เดี๋ยวพี่ให้เบอร์โทรไว้กันนะน้องนะ ไม่แพง ราคาไม่แพง น้ำพริกไข่ปูม้าเจ๊เล็ก จำไว้เลยน้อง กินหรอยมากๆ พี่การันตีให้ 100% เลย พี่กินสองสามชามแล้วคืนเหนื่อยก็มากินน้ำพริกเนี่ย กินแต่น้ำพริกนี้น้องว่า มันเหมือนมันติดแล้วน้อง จริงๆ สุดยอดเลย กินหรอยมากนะครับ ใครสั่งทักได้เลยที่เพจนี้ข้างบนนะน้องนะ เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้กัน ไปเลย กินหรอยแรงเลย สุดยอดเลย อ้าย